อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับหลายคนยังไม่เคยรู้ข้าวกล้องป้องกันมะเร็งพูดไม่ผิดนะครับข้าวกล้องป้องกันมะเร็งเอ้าฟูจิไปเอาผลวิจัยมาจากไหนเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังแต่ขึ้นอยู่กับวิธีการกินครับคุณรู้ว่ากินแบบไหนจะมีสารทำให้ดูดซึมแล้วต่อสู้กับมะเร็งถ้ากินถูกคุณจะใช้ข้าวกล้องเนี่ยให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายคุณแต่ถ้าคุณกินผิดเสียประโยชน์มากเลยตั้งใจฟังให้ดีไปดูผลวิจัยกัน คำถามก็มีอยู่ว่ากินข้าวขาวกับข้าวกล้องต่างกันขนาดไหนก่อนอื่นผมขอเล่าเรื่องความอันตรายของมะเร็งก่อนดีกว่าต่อจากนี้ไปผมจะพูดคำว่ามะเร็งเป็นเอ็มเล็งแทนนะครับเพราะบางที เอ ไอ จะปิดกั้นเวลาผมพูดคำว่ามะเร็งผมจะเปลี่ยนเป็นเอ็มเล็งแทนนะครับรู้ไหมครับว่าโรคอะไรที่ทำให้คุณตุยมากที่สุดนั่นก็คือเอ็มเล็งครับเอ็มเล็งครับปัจจุบันนี้ในสองคนจะเป็นเอ็มเล็งหนึ่งคนนะครับและทุกๆคนที่เป็นเอ็มเล็งสี่คนจะตุยด้วยมะเร็งหนึ่งคนครับนี่คือข้อมูลในประเทศญี่ปุ่นประเทศไทยอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ครับและปัจจุบันนี้การแพทย์ก้าวหน้าขึ้นแต่คนป่วยเป็นเอ็มเล็งมากขึ้นไม่ได้ลดลงเลยนะครับมันเพิ่มขึ้นเราควรจะรู้เรื่องนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองและพี่น้องคนรักของเราด้วยนะครับในวิดีโอนี้ทุกครั้งจะมีคนดูประมาณ ห้าหมื่น ถึง สองแสน คนดังนั้นครับถ้าคนดู ห้าหมื่น คน สองหมื่นห้าพัน คนจะมีโอกาสเป็นเอ็มเล็งและในตระกูลผมก็เสี่ยงเป็นเอ็มเล็งกันเยอะครับและหลายคนก็ถอดใจว่าเอ็มเล็งมาจากกรรมพันธุ์หรือเปล่าผมไปดูผลวิจัยมาแล้วครับว่าเอ็มเล็งมาจากกรรมพันธุ์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับพูดใหม่ครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและที่เหลือส่วนใหญ่มาจากการกินครับการกินครับครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ว่ากินอะไรแล้วทำให้เสี่ยงเป็นเอ็มเล็งแต่วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกินอะไรแล้วป้องกันเอ็มเล็งหรือต่อสู้กับเอ็มเล็งหนึ่งในนั้นก็คือข้าวกล้องครับข้าวกล้องครับแล้วต้องกินยังไงล่ะคำถามข้าวขาวกับข้าวกล้องต่างกันตรงไหนเพื่อนๆคิดว่าตรงไหนครับ ข้าวขาวก็คือข้าวที่มีข้าวเปลือกแล้วมีการสีเอาส่วนที่มีวิตามินหรือสารอาหารต่างๆออกไปตรงนี้เป็นส่วนที่มีสารอาหารสำคัญและมีส่วนที่ต่อสู้กับเอ็มเล็งครับต่อสู้กับเอ็มเล็งไม่พอครับจะมีตัวที่นะยับยั้งไม่ให้เอ็มเล็งเจริญเติบโตแล้วบอกให้เอ็มเล็งเลิกมีชีวิตด้วยตัวเองคำว่าเลิกมีชีวิตมันเป็นอย่างนั้นครับทำให้เอ็มเล็งหยุดการมีชีวิตครับในนี้จะมีสารอยู่สี่ตัวใหญ่ๆครับตัวที่หนึ่งเรียกว่า phytic acid หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเฟจินซังไอตัวเนี้ยเอามาทดลองครับเอาเซลล์เอ็มเล็งตับมาใส่กับ phytic acid ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยปลิดชีวิตตัวเองครับปลิดชีวิตตัวเองครับมีความสามารถมากกว่าธรรมดาถึง เจ็ดจุดสามเจ็ด เท่าเทียบเท่ากับตัวยาฆ่าเอ็มเล็งธรรมชาติซึ่งธรรมชาติจะเจ๋งกับเคมีครับเพราะอะไรครับเพื่อนๆสมมติว่าคุณเป็นเอ็มเล็งแล้วคุณต้องใช้ยาเคมีหรือคีโมมันจะทำร้ายเซลล์เอ็มเล็งด้วยและทำร้ายเซลล์ดีของคุณบางคนเสียชีวิตจากการตุยด้วยยาคีโมแต่นี่คือตัวยาธรรมชาติซึ่งอยู่ในข้าวกล้องเจ๋งไหมครับเพราะฉะนั้นจะไม่กินได้ยังไงตัวที่สองที่อยู่ในข้าวกล้องมันก็คือ ferulic acid ferulic acid นี่ก็คือตัวโพลีเฟนอลธรรมชาตินะครับโพลีเฟนอลก็คือหนึ่งในการนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระต่อต้านไม่ให้เซลล์เราเกิดสนิมไม่ให้เซลล์เราแก่ทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดในปี สองพันยี่สิบ มีการทดลองเอาเซลล์เอ็มเล็งเต้านมเอามาเพาะและในนั้นจะมีตัวที่ทำให้เกิดการลามไปอวัยวะอื่นตัว ferulic acid นี้เป็นตัวที่ยับยั้งทำหน้าที่เหมือนบอดี้การ์ดไม่ให้ลามไปที่ส่วนอื่นของร่างกายเพราะการที่เป็นมะเร็งที่อันตรายก็คือเมื่อเราเป็นที่เต้านมแล้วมันจะลามไปที่อื่นๆเมื่อไปทั่วร่างกายนั่นคือระยะสุดท้ายถ้ามีตัว ferulic acid จะทำให้ยับยั้งการ ย้ายถิ่นฐานของเอ็มเล็งไปที่อื่นๆ ซึ่งถ้าเราป่วยแล้วเราไม่สบาย เราต้องไปโรงพยาบาล และเราต้องใช้ยาที่ราคาแพง และมีผลข้างเคียงทำให้ร่างกายเราเกิด damage อีกเยอะเลย ดังนั้นกินแบบธรรมชาติจะดีกว่าไหมครับ ก่อนที่จะพูดถึงอันที่สามกับอันที่สี่ จะบอกก่อนว่าคุณต้องดูให้จบเพราะอะไรครับ มันอยู่ที่วิธีการกินด้วยนะ ไม่ใช่ว่ารู้แล้วคุณกินไม่ถูก บางทีอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ กินแบบไหนให้ดีต่อสุขภาพ ตั้งใจฟังประโยชน์ของอันที่สามกับอันที่สี่ก่อน อันที่สามอันที่สี่ในข้าวกล้องจะมีนะ gamma oryzanol กับ gamma tocotrienol เคยรู้มาก่อนว่ามันมีของดีอยู่ในนี้ขนาดไหน น้อยคนที่จะรู้ข้อมูลนี้ครับ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถ search ทางอินเทอร์เน็ตได้นะ มันถูกเปิดเผยอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ไม่ค่อยมีคนมาสอนเรื่องนี้ ตัวนี้มันเกี่ยวกับเรื่องลดคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ แล้วเกี่ยวกับเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยอ่ะ แล้วเป็นที่เปิดเผยนะครับในมหาวิทยาลัยโตเกียวริกาไดงากุเพิ่งเปิดเผยในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง ซึ่งผลวิจัยนี้มีการเปิดเผยทำให้โลกตกใจ ก็คือเอาเซลล์เอ็มเล็งมาแล้วเอาเบอร์สามกับเบอร์สี่ที่บอกไปนะฮะมาใส่ทำให้มันไปจัดการเอ็มเล็งอย่างเดียว แต่มันไม่ทำให้ร่างกายเราผิดปกติครับ เจ๋งมากเลยเป็นของธรรมชาติเลยอ่ะ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องวิธีการกินกันดีกว่า ถ้าคุณกินข้าวกล้องผิดจะทำให้เป็นเอ็มเล็งมากขึ้นเอ็มเล็งมากขึ้น เอ้าไหนคุณฟูจิบอกว่าข้าวกล้องดีป้องกันเอ็มเล็งไง ใช่ครับ แต่ถ้าคุณกินผิดจะทำให้เกิดเอ็มเล็งมากขึ้นครับ ในข้าวกล้องจะมีสารที่ชื่อว่า inorganic arsenic ตัวเนี้ยมันอยู่ในข้าวกล้องครับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเนี่ย อืม อ๋อ ภาษาไทยเรียกว่าสารหนูอินทรีย์ เคยได้ยินคำว่าสารหนูไหมครับ บางทีเนี่ยพวกข้าวกล้องพวกนี้มันจะดูดของดีเข้าไปในข้าว และก็ดูดสารพิษที่อยู่ในดิน หรือสารเคมีต่างๆที่อยู่ในดินเข้าไปอยู่ในข้าวด้วย เอ้า แล้วทำไงดีอะอย่าเพิ่งตกใจ จะสอนวิธีการกินครับ วิธีการกินไม่ยากครับ นั่นก็คือคุณเอาสารหนูอินทรีย์หรือเอาสารที่ชื่อว่า inorganic arsenic เนี่ยเอาออกสิครับ เอาเอาออกง่ายๆล่ะ วิธีเป็นอย่างนี้ครับ นั่นก็คือการก่อนที่คุณจะหุงข้าว คุณจะมีการซาวข้าวถูกไหมครับ ไอ้ inorganic arsenic เนี่ยหรือสารหนูอินทรีย์เนี่ยนะฮะมันจะละลายในน้ำแล้วล้างออกได้ ล้างออกได้ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการ ซาวข้าวเสร็จแล้วเทน้ำทิ้งเสร็จแล้วก่อนที่จะหุงข้าวเติมน้ำนะไว้ในหม้อหุงข้าวกับข้าวกล้องปล่อยไว้หนึ่งคืนแล้วในรุ่งเช้าคุณซาวข้าวแล้วก็ล้างน้ำทิ้งทำให้เราสามารถเอาไอสารหนูอินทรีย์พวกนี้ออกได้ครับเพราะมันละลายในน้ำที่ผ่านมาเราหุงแล้วกินเลยแต่วิธีการก็คือปล่อยไว้หนึ่งคืนแล้วเราล้างแล้วค่อยออกออกไปมันดีอย่างหนึ่งข้าวกล้องบางคนบอกว่ากินแล้วกินยากมันแข็งแต่ถ้าคุณแบบปล่อยน้ำไว้หนึ่งคืนข้าวกล้องมันจะบวมแล้วจะฟูหุงแล้วอร่อยด้วยครับในนี้มีบอกมาครับว่าในข้าวกล้องจะมีสารหนูอินทรีย์เยอะกว่าข้าวขาว หนึ่งจุดห้า เท่าครับ หนึ่งจุดห้า เท่าครับแต่ไงก็ตามก่อนหุงข้าวเราเติมน้ำไว้หนึ่งคืนแล้วค่อยเทน้ำออกไปก่อนหุงข้าวอย่างนี้ก็จะล้างพวกสารหนูอินทรีย์ออกได้ครับเพราะสารหนูอินทรีย์จะละลายในน้ำครับเจ๋งไหมฮะร่างกายเราเสริมได้ด้วยความรู้ครับเมื่อเรามีความรู้นะครับกินของดีทุกวันก็จะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายเรามีบอดี้การ์ดช่วยป้องกันไม่ให้เราเป็นเอ็มเล็งในปัจจุบันนี้สองคนเป็นเอ็มเล็งหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคิดดูว่าเรามีความเสี่ยงขนาดไหนเราต้องป้องกันด้วยตัวเองโดยหาบอดี้การ์ดธรรมชาติครับแต่นะถ้าคุณหาบอดี้การ์ดแล้วบอดี้การ์ดพวกนี้มาทำร้ายคุณจะเกิดอะไรขึ้นครับนอกจากนี้แล้วเราควรจะต้องมีความรู้ในเรื่องเอ็มเล็งอย่าเพิ่งหนีความจริงหลายคนผมเข้าใจครับว่าฉันคงไม่เป็นมั้งอย่างเงี้ยจะพูดอย่างนี้นะฮะแต่พอถึงเวลาถ้าเป็นแล้วเคยคิดไหมว่าจะไปที่โรงพยาบาลไหนถ้าเป็นแล้วคุณจะใช้ยาไงไม่เคยมีคนตั้งใจหรือสนใจเรียนขนาดนั้นเลยแต่สนใจเรื่องอะไรเรื่องรถเรื่องรุ่นมือถือแต่เราไม่รู้เรื่องสุขภาพนะอันนี้สำคัญนะฮะเพราะสุขภาพเรามีค่ามากกว่ารถมากกว่าบ้านมากกว่าทุกๆอย่างนะสำหรับคนที่มีความรู้เท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้ดีและมีชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีและแข็งแรงได้ยาวนานคุณเคยรู้ไหมครับว่ายังมี ยาแก้ปวดอีกชนิดหนึ่งผมไม่สามารถบอกที่นี่ได้ เพราะถ้าบอกทีไรนะฮะครั้งที่แล้วพอมาเปิดเผยปุ๊บปิดกั้นเลยนะฮะปิดกั้นแล้วก็โดนตัดคะแนนด้วยนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกเพื่อนๆในตรงนี้ได้นะครับอยากรู้ไหมครับไอยาตัวเนี้ยคือการที่เราเป็นเอ็มเล็งเนี่ยมันก็คือการอักเสบในร่างกาย การหยุดการอักเสบในร่างกายก็คือการยับยั้งหรือหยุดการเจริญเติบโตของเอ็มเล็งได้ครับมันคือยาอะไรถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับมีกติกาอยู่ สาม ข้อครับหนึ่งนะครับก็คือข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป สอง กดเพิ่มเพื่อน สาม กดแชทเมื่อกดแชทแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเขียนว่าขอ vdo ฟรี ยาแก้ปวดป้องกันเอ็มเล็งเพื่อนๆเขียนมาตามที่ผมพูดมา ผมจะส่งข้อมูลให้นะครับสำหรับคนที่ add มาเป็นเพื่อนผมครับ